ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์ เช่นเคยวันนี้จะพามาชมนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังการขุดผ่านไปประมาณสัก 10 เดือนนะครับ กับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่ อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กับ เนื้อที่ 10 ไร่นะครับ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ ก็ มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ หลังการขุดไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีโครงสร้างขึ้นมามากมายนะครับ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของ การปลูกสร้างบ้านนะครับ ที่พักอาศัย นะครับ การล้อมรั้วนะครับ การปลูกต้นไม้นะครับ การจัดการระบบน้ำนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ทำสวนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้จะพามาชมนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางในการจัดสวนออกแบบพื้นที่นะครับของ พี่ๆได้นะครับ กับแปลงตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ แต่เดิมก็จะ เป็นพื้นที่นาต่างระดับนะครับ ก็จะมีบ่อน้ำเก่าลูกนึงนะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหลังนะครับ เจ้าของแปลงเนี่ยต้องการที่จะมีเกาะกลางน้ำนะครับ หรือว่าที่พักอาศัย มีบ้านอยู่กลางน้ำนะครับ เราเลยจัดการออกแบบพื้นที่เนี่ยนะครับ ให้มีเกาะกลางน้ำนะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำลูกใหญ่นะครับ ลูกหนึ่งอยู่ประมาณสัก 1.5 ไร่นะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหลัง นะครับ เราขุดนำมวลดินทั้งหมดนะครับ ขึ้นมายกระดับพื้นที่ให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ทำเป็นพื้นที่โคกกับหนองนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่นาเล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงกลางของพื้นที่นะครับ ครับผมเดี๋ยวพามาชมในส่วนของพื้นที่บ่อน้ำตรงนี้นะครับ นี่นะฮะก็คือเป็น บ่อน้ำลูกข้างหลังนะครับ พื้นที่ 1.5 ไร่นะครับ บ่อน้ำตรงนี้นะครับ ก็ขุดเสร็จเจ้าของที่ก็ได้สูบน้ำนะครับ ในการเติมลงโดยการใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ผ่านมา 1 ปีนะครับ น้ำตรงนี้ก็จะไม่ท่วมนะครับ ก็จะมีน้ำฝนเติมลงมาบ้างนะครับ น้ำฝนเติมลงมาบ้างนะครับ แล้วก็จะมีระบบ โซลาร์เซลล์นี่นะฮะระบบโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำนะครับนี่จะโยงมานี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำเติมลงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไหลผ่านท่อตรงนี้นะครับ เข้าในส่วนของพื้นที่บ่อนะครับ แล้วก็จะมีระบบบำบัดน้ำเสียด้วยนะครับทำออกซิเจนให้ในส่วนของปลาด้วยนะครับ นี่นะครับ มีกระต๊อบเล็กๆนะครับ ใช้ ศาลานะครับ ใช้ไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ตัวถังเนี่ยลอยนะครับ มีถังทั้งหมดอยู่ที่9ถังนะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเดลที่สวยเลยตรงนี้ นะครับ นี่นะมีระบบไฟโซลาร์เซลล์นะครับ มีกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็มี ระบบน้ำท่อ PE มีการปลูกต้นไม้รอบพื้นที่เลยนะครับ ข้างๆก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ต้นกล้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ปลูกผสมผสานนะครับ ก็จะมีพันไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ ยังคงสภาพเหมือนเดิมนะครับ พื้นที่จะ เป็นพื้นที่ดินเหนียวนะครับ ผสมลูกรังนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ จะไม่พังทลายนะครับ ก็คือ เราขุดโมเดลไหนก็จะอยู่โมเดลนั้นเลยนะครับ จะต่างจากพื้นที่ดินทรายนะครับ ก็จะยังคงสภาพสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของพื้นที่ข้างหน้านะครับ ครับผมก็จะพามาชมในส่วนของพื้นที่ตรงกลางนะครับ ของแปลงตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ หรือว่าที่พักอาศัยนะครับ ของแปลงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของพื้นที่เกาะกลางน้ำนะครับ พื้นที่อยู่ที่ประมาณ 2 งานนะครับ สามารถที่จะปลูกสร้างบ้านที่พักอาศัยได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ นะครับ เจ้าของที่เนี่ยได้สร้างที่พักอาศัยนะครับ ก็คือบ้านพักตากอากาศนะครับ แล้วก็จัด โมเดลสวยๆนะครับ ในส่วนของรอบพื้นที่เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของการ ที่เดินริมสระน้ำนะครับ แล้วก็ที่นั่งชิลนะครับ ที่พักอาศัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเดลที่สวยงามนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาเดินชมเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ โมเดลสวยๆนะครับ บ้าน พักนะครับ กลางน้ำนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างๆ ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ ที่จัดกิจกรรมต่างๆนะครับ มีบ่อน้ำนะครับ มีน้ำพุ นะครับสวยๆนี่นะครับ นี่นะครับ มีไฟ LED นะครับ มีบันไดขึ้นลงนะครับ มีที่จัดกิจกรรมต่างๆนี่นะครับ มีระบบโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็แทงน้ำประปาน้ำนะครับ ตรงนี้จะทำในส่วนของพื้นที่ตรงชานบ่อที่เราทำไว้นะครับ ก็สามารถที่จะเทคานแล้วก็สามารถที่จะทำ โมเดลนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็พามาชมรอบๆตัวบ้านนะครับ ถือว่าเป็นโมเดลที่สวยนะครับ เราไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในนะ อันนี้ให้เป็นส่วนตัวของเจ้าของแปลงนะครับ เราจะ พามาชมแนวทางการออกแบบพื้นที่ แล้วก็การ ประยุกต์พื้นที่นะครับ การจัดสวนดีกว่านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อคลองไส้ไก่กับบ่อน้ำโมเดลตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ใบพัดบำบัดน้ำนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ทำการปิดอยู่นะครับ นี่นะฮะ ก็สามารถที่จะเดินเลาะได้รอบพื้นที่เลยนะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับพื้นที่เนี่ยนะครับบ่อน้ำของเรายังคงสภาพ เหมือนเดิมนะฮะยังคงสภาพสวยงามเหมือนเดิมเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ ดินเหนียวนะครับลูกรังนะครับขุดแบบไหนก็จะอยู่แบบนั้นเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของดินแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะ อุ้มน้ำอยู่ได้เลยนะครับตอนที่เราขุดเสร็จนะครับพื้นที่ตรงนี้จะ ไม่มีน้ำนะครับที่ซึมออกมาจากใต้ดินนะแต่พอเวลามีน้ำแล้วเนี่ยสามารถที่จะ เก็บน้ำได้อยู่เลยนะครับอันนี้คือข้อดีของ พื้นที่แบบนี้นะครับก็คือเป็นพื้นที่ดินเหนียวนะครับข้างล่างก็จะเป็น ชั้นดินแดงสี แดงๆนะครับเป็นหินดินดานนะครับตัวนี้จะอุ้มน้ำได้ดีมากเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็เก็บเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่มี อยากได้บ้านสวนแบบนี้นะครับหรือว่ามีงบประมาณหน่อยนะครับก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางได้นะครับ ในการทำบ้านโมเดลบ้านพักตากอากาศนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไงพาไปชมในส่วนของพื้นที่ด้านหน้านะครับแล้วก็ ไปชมในส่วนของการจัดสวนต่างๆนะครับในส่วนของพื้นที่ข้างหน้านะครับครับผมก็จะพามาชมในส่วนของพื้นที่ด้านหน้านะครับจะเป็นพื้นที่แคบนะตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ทางเข้านะครับก็ตอนที่เราขุดนะครับเราทำพื้นที่ทางเข้าเนี่ยไว้10 เมตรนะครับ ตอนนี้เจ้าของที่แบ่งปลูกนะครับในส่วนของการทำรั้วแล้วก็ปลูกผักสวนครัวปลูกต้นไม้ตรงนี้นะครับอยู่ที่3 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 เมตรนะครับแล้วก็จะมี ทางเข้าที่รถวิ่งสัญจรได้จริงๆก็คืออยู่ที่ประมาณ3 เมตรนะครับ ก็จะปลูกต้นไม้ยางนาต้นกล้วยนะครับ ต้นพะยุงนะครับ ที่เราต้องขุดคลองไส้ไก่ตรงนั้นนะครับ คลองไส้ไก่ด้านหน้าเนี่ยก็คือเราต้องนำดินที่เราขุดจากคลองเนี่ยนะครับมาทำคันล้อมนะครับแล้วดินที่ขุดจากคลองเนี่ย เราขึ้นมาเสริมในส่วนของพื้นที่ถนนแล้วก็พื้นที่คันล้อมที่นะครับตัวนี้นะครับข้อดีก็คือจะช่วยกระจายความชุ่มชื้นแล้วก็ save ต้นทุนในเรื่องของการ ขุดมาถมที่นะครับ ก็จะได้ดินจากคลองไส้ไก่มาถมกระจายความชุ่มชื้นแล้วก็สามารถจะเลี้ยงปลาได้ ปลูกผักสวนครัวได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีความชื้นในตัวนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้ามานะครับ ข้างๆก็จะเป็น ในส่วนของดอกไม้นะครับสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับแปลงโคกหนองนาโมเดลนะครับอยู่ที่ อำเภอนาเยียจังหวัด อุบลราชธานีนะครับกับเนื้อที่10 ไร่นะครับบ้านสวนโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจนะครับที่จะ ติดต่อสอบถามงานขุดนะครับงานออกแบบนะครับก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามงานขุดกับผมได้นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับเดี๋ยวผมจะมีเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ QR Code ไลน์นะครับ ให้พี่ๆได้ add ไลน์แล้วก็สามารถจะส่งแบบหรือว่าสอบถามราคางานขุด ได้นะครับหรือสามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับแปลงเกษตรตรงนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะ ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ